โอ้ยเป็นบุญตาเด้พอหลุบรอเบิกสกอร์ให้แล้วมามาเอื้อยมาเข้ามาพาน้องมันเข้ามาโอ้ยสัวมึงสิซัดให้กูแต่ละลูกนี่กูลุ้นจนพอแห้งนาทิตเนาะแต่กูก็บ่ดีใจดอกว่าทีมกับแพ้คือเก่า
อ่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะโค้ช <laughs> ที่แมนยูอาจจะพึ่งลูกแรกแต่เล่นให้โค้ชแต๊กนี่ยิงจนหมุนเอเล่แล้วนะคะ
บอกโค้ชไปครับเอ้ยผมนี่ของแท้ครับ
หนึ่งแสนปอนด์ นี้มันน้อยเกินไปแล้วค่ะสำหรับค่าเหนื่อยน้องชายของดิฉันน่ะนะคะต้องเพิ่มให้แล้วล่ะค่ะโค้ชค่ะเอาเพิ่มขึ้นเลยค่ะไม่งั้นก็จะพาน้องย้ายหนีหรอกค่ะถ้าไม่เพิ่มให้นะคะ
<laughs> ภูมิใจในโตเอื้อย
ให้เป็นโรเตชันได้บ่
อย่ามาหาเว้าซีซัวอย่างสีนะคะโค้ชแต๊กก็เห็นอยู่แล้วกับตาค่ะต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นค่ะ
หยอกหยอกหยอกเอื้อยซื้อดอกตัวจริงกับตัวจริง <laughs> หยอกซื่อๆนะ
ดิฉันที่นั่งท่าดูอยู่โทรทัศน์ถ้าเอาน้องเป็นตัวสำรองนี้คุยกันยาวโลดเว้าสื่อสาค่ะหลงหลงหลงสำเนียงค่ะขออภัยด้วยอ่าสัญญาเพิ่มอีกสองปีค่ะโค้ชแต๊กค่ะอืมสัญญาเหลืออยู่เท่าไหร่ละฮะรวมกับอันเก่าเป็นสองเป็นสี่ปีห้าเดือนค่ะโอเคไหมคะเออค่ะยาวๆกันไปเลยค่ะอยู่กันยาวๆค่ะเออแล้วก็ขอค่าเหนื่อยหนึ่งแสนสามหมื่น
เอ้ยก็บ่เว้นจังหวะให้ผมคิดแน่เนาะ
จะคิดอีหยังนานแท้คะข้าจะกว่ามาก่อนก็ได้ค่ะถ้าจะท่านนะคะ
เอาดีๆนะเอื้อยอย่าหลงส้นนะ
เสนอมาก่อนก็ได้ค่ะขออภัยที่เสียมารยาทค่ะ <laughs> นี่ใส่สายตาจิก
เซียดโก้น้องไอ้ดีใจที่ตัวเบิกสกอร์ให้แมนยูได้แล้วแต่ว่าทีมมันแพ้นี่มึงสิเอาจังไหน
ถ้าเก่งนักก็ไปคุมเองสิคะโค้ชค่ะ
<laughs> ผมบอกภาษาอังกฤษบ่เก่งครับ
อืมก็สักกะยาเบาดูลำไรหลายให้เวลาเพิ่นเฮ็ดงานแน่
อ่ะมันก็ให้เวลามาโดนเติบแล้วเด้ครับเอ้ย <laughs> ผมสักสิทนมาไหวแหละเอาสิสองแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับโอเคบ่
โอเคค่ะดิวค่ะ
น้องโอ้ยคุยกันจนแดดส่องหัวงอกเบิด
โอ้ยอันอันเปลี่ยนผ้าม่านไม่ได้ค่ะเด้อแดดมันสอดค่ะ
ต่อไปคันเบิกสกอร์มันก็ดีใจนะมึงอย่าเฮ็ดให้กูเสียหน้าเสียตาคักหลายเด้อ
ครับโค้ชเดี๋ยวจัดให้
ดีนะว่าโลกมันสงบสุขเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรนะนาทีบาป <laughs> หยอกนะครับหยอกครับ
เบิ่งจังหวะหน่อยเด้อ อืมเมื่อหยอกซีซัวเด้อถึงแล้วที่บาป
เอ้าป๋ากระเฮ็ดตั้งแต่กับผู้อื่นมาตลอดบ่แม่นบ่ยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับบอกผมมาสิ
เว้นกรรมมันมีจริงกูเชื่อละกูเชื่อคักๆละทิศมันโอ้เจ็บว่ะจุกว่ะอืมก็ยังขี่หักในนี่นะ
เอออันอันป๋าอย่าบอกคำนั้นครับเดี๋ยวซ่องผมถึกแบนครับ
เวลาเกินไปแม่งตั้งนาทีหนึ่งแล้วมันบ่เป่าเนี่ยกูจะต้องไปเคลียร์อีกกูต้องกลับไปคุยยาว
เกินไปหน่อยเดียวนึงดอกป๋าอย่าหาว่าอะไร
คิดซะว่าสงสารเนาะอเดียมีขายเฮาซะ
อันนี้มาเนียนๆคันบ่ได้สองร้อยห้าสิบล้านผมปล่อยบ่ได้หรอกครับป๋า
แม่งเอ้ยเจ็บคูณสองเลยกู
โลกสงบสุขครับผมว่ามันก็โอเคนะเฮาทั้งสอง
เดี๋ยวถ้ากูเสมอได้นะกูย่ำสูเลยแท้ละเฮ้ยกูศูนย์นะเฮ้ยนาทีบาปนี่เฮ้ย
เอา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 แจ้ครั
บสวัสดีครับ โอ้เป็นยังไงบ้างครับอ้าวจะเชิญครับ sit down please ครับ sit down stand up ก็ได้ครับเออ
โอ้
โอ้อาว่ายังไงครับมือนี่อันเดียวก่อนจะเข้าเรื่องให้ถามเนี่ยเมื่อคืนนี่ถึกหนักบ่ครับ
โอ้ยมึงหลงสนหรือเปล่ากูบ่ได้คุ้มมาดริดเด้อบ่แม่นกูบักรูปรอผู้น่ะบ่เกี่ยวกับกูนะ
โอ้ผมลืมมันพอรูปรออลองโซ่เนาะ
มันบ่เกี่ยวกับกูมื้อนี้กูสิเอาดาโลมาแลกมาซะโอ้ยวาง
อ่าอ้าวลืมไปแล้วบอกว่าผมเป็นคนขายดาลั่ว
ไม่เกี่ยวกันวงการนี้มันแลกตัวได้ถ้าข้อตกลงมันดีเด้อ
อ่าดาลั่วบ่ต้องเอามาหรอกครับ
อืมเป็นยังเหรอ
เอามาร้อยล้านปอนด์ซะครับเอามาขายขึ้นแลกขึ้นจังไดเจ้าเฮ็ดจังไดนี่ก็ว่า
เออมันก็บ่ปานใดล่ะกูเลยเสียมาคืนนี่ล่ะ
ก็หากินง่ายโพดเจ้าก็ได้เอาตัวนั้นบ่ดีก็สิมาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ไปใส่อยู่หั่นบ่
เออก็กูไม่มีตังค์ซื้อตัวใหม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผู้จัดการยอดเยี่ยมมาโอ้สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเดินทางมาเหนื่อยๆจิบกาแฟก่อนไหมครับเชิญนั่งครับเชิญครับ
โอ้ยเอ็นลิเก ไม่จิบกาแฟ เวสเก้เข้มๆ
เดี๋ยวจัดให้ครับป๋าเฮ็ดทีมจังไดคือได้แซม ยู ซี แอล ครับป๋าเอ็นลิเก
เฮ้ยคุยเรื่องกูก่อนที่มาวันนี้ขอซื้อเด็กเก่าคืน
เอ้ยซุปเจ้าคุยกันมาแมันบ่
ไม่เกี่ยวมันนั่นมันขอแลกกูขอซื้อคนละอย่างกันมันคือการกูมีตังกูพร้อมจ่าย
ป๋าพูดเองนะ <laughs> ว่าพร้อมจ่าย
สโมสรกูรวยซื้อบ่ได้แต่เดือนกับดาวเท่านั้นล่ะเทสว่ามาเลย
โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวผมขอหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ครับ
เออเขาว่าเอาวิสกี้มากรองคอก่อนดีกว่า มันคือ
ผมต้องการให้น้องมันซอยให้ผมไปถึงแชมป์ ยู ซี แอล ก่อนผมยังขายขึ้นให้ป๋าบ่ได้หรอกครับขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับป๋า
เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยของมันแข็งเว้ยออกห้อนหูวับวับ
ผมเป็นแชมป์ ยู ซี แอล แล้วผมจะขายขึ้นให้หรอกครับ
หัวกูร้อน หน้าซ่าร้อยห้าสิบล้านแม่หน้าตึงเข้ามาก่อน
สวัสดีครับป๋า
อ๋อวังยานี่เป็นยังล่ะ
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
คือส่งหน้าตึงออกไปถ้าละหมอวังนึงเนี่ย เป็นไง
อ่าเล่าถือของแท้ครับของมันแรงครับผมได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี่ถือน้องไม่พี่ไม่ลีกตบล่วงบ่ครับ <laughs> ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับป๋าครับว่างไหนครับมือนี่ครับมีหยังอยากได้ครับ
หนึ่งร้อยแปดล้านกับอีกสามแสนสำหรับอูกาเต้ห่อใส่ถุงให้กูเดี๋ยวนี้เลยโคตรแตกหน้ากูซาไปแล้วแต่เมื่อคืนนี่
ป๋าครับผมอยากพาน้องมันเป็นแชมป์ก่อนได้บ่ครับยังสิปล่อยให้ที่หลังได้บ่
เฮ้ยอย่ามาคุยอย่ายับถ่าแซมซึมยังเอาไปเอาไล่ได้ก่อนเปลืองให้สโมสรก่อนบ่ดี
ผมเข้าใจดีว่าป๋าอยากได้แต่ทีมผมรุ่นแชมป์อยู่นะครับทุกรายการเนี่ยครับผมยังปล่อยให้บ่ได้อีหลีครับป๋า
อยากได้เท่าไหร่บอกป๋ามาเซพ่อหนุ่มรูปงามบอกมาเซบอกว่ากอกใส่หูกูยักบาทแน่นอน
หนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์ครับ
อืมแม่ มันนี่ กูพกมาพ่อพ่อ
ป๋ามาใหม่ได้เสมอครับผม
กูบงทรงคือสิบ่ได้มาแล้วล่ะคุมทีมใหม่ก็คือสิปิวแล้วล่ะกูเบิ่งละบ่น่าสิรอดละกูนะ
มันเกิดอีหยังขึ้นเนาะแต่ละคนอย่างออกไปนี่หน้าตาบ่ค่อยสดใสเลย
โอ้ welcome to Manchester United ครับอาวต้าครับน่ sit down please ครับโอ้ยครับโอ้อันมือแรกนี่ว่าจังไหนเนาะครับ
สบายสบายสบายอยู่แล้ว
โอ้มั่นใจเนาะครับเอาเนาะผมเห็นด้วยครับที่เฮียต้ามั่นใจนะครับเพราะว่ายังไงก็รอดแน่นอนครับ
<laughs> เอานะเอานะเสื้อใจเฮาโลดหน้ายังไงก็ผ่านอยู่แล้วแค่นิวคาสเซิลนะนะขอเข้าเรื่องเลยนะเตโอหนึ่งร้อยล้านปอนด์พอจะเป็นไปได้ไหม
อย่าหาว่าผมว่าสั้นว่าซี่เลยนะครับพี่ต้าสองร้อยล้านปอนด์ครับ ผม <laughs> อันนี้มึงขายสโมสรหรือมึงว่าจะขายนักเตะตัวเดียวนี่สองร้อยให้กูถามเนี่ยสองร้อยล้านปอนด์สำหรับเตโอครับพี่ยังไงคืนนี้พี่ต้าก็ต้องชนะนิวคาสเซิลอยู่แล้วผมขอเถอะครับสองร้อยล้านปอนด์
ใช่ อ่าหน้ากูซาหน้ากูตึง หน้ากูขึงไปหมด
ไม่ไหวก็อย่าฝืนครับพี่ชายเชิญครับ
ฝืนหาแม่ โอ้กูว่ามันซื้อสโมสรไปแล้ว
ยังหน่อยคืนนี้กัสนาครับไอ้ต้าครับเออ